สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีลบ stroke ลบไอตัวที่เราสร้าง Artistic media Brush Stroke เอาไว้เนี่ย ให้เราลบทิ้งหรือ Copy ไปไว้เครื่องอื่นนะครับ อันดับแรกก็คือลบทิ้งก่อนนะครับ ลบทิ้งนี่เราก็เปิดกดที่เครื่องมือ Artistic Media นะครับ จากนั้นก็มาเลือก บัตรที่เราต้องการลบทิ้งนะครับ เลือกไว้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกด delete หรือรูปถังขยะที่ ตัว property bar กด delete ไป เขาก็ถามว่าคุณจะต้องการลบใช่ไหมบอกใช่ เรียบร้อย แค่นี้ ไอตัวบัตรตัวนั้นก็ลบถูกลบทิ้งไปนะครับ แต่ว่ามันยังอยู่เนี่ย เราต้องเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนมาใช้กดสเปรย์ก่อน แล้วค่อยกลับไปที่บัตรอีกทีหนึ่ง ตัวนั้นก็จะหายไปนะครับ นี่ก็คือวิธีลบ stroke ที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ ต่อไปก็คือวิธีที่เราจะทำการ Copy เอาพวกบัตรที่เราสร้างเนี่ยจากเครื่องนี้ไปไว้เครื่องอื่นนะครับ หรือว่าใครจะทำลักษณะเหมือนกับว่า ทำบัตรขายนะครับ ก็คือนำเอาไป Copy แล้วก็ไปวางไว้ที่เครื่องอื่นนะครับ รากของเขาก็คือเราเข้าไปที่ Windows นะครับ 4 ได้ 4 นะครับ จากนั้นเราก็ปากดที่ User นะครับ หา User นะครับ แล้วก็เลือก User อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนี้เราก็มาหาตัว แอปนะครับ App Data นะครับ App Data แล้วก็ Roaming นะครับ Roaming แล้วก็ Corel นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันที่เราจะ Copy ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก พอเลือกตัวนี้เป็นไอเวอร์ชันที่เราจะ Copy ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เลือกตัวต่อไปก็คือ Custom Data ไม่ใช่ไม่ใช่ย้อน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  เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ เพราะว่า ลากเดี๋ยวผมลากผมจะ บันทึกไว้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ Draw แล้วก็ นะครับ แล้วก็ Draw นะครับ ไม่ใช่ Custom Data นะครับ Corel แล้วก็ Draw แล้วก็ Custom Media Stroke เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัว Stroke ที่เรา นั่นไป ตัวลบไปที่เราตั้งชื่อไว้ที่ 10 นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็ Copy เอารากนี้เลยนะครับ ทั้งรากเลย คลิกขวาแล้วก็ Copy แล้วก็ไปวางบน thumb drive ของเราที่จะไปเครื่องอื่น พอเราไปเครื่องอื่นเราก็วิ่งตามนี้นะครับ เปิดตัวนี้ก่อน Windows นะครับ ได้ C ได้ C นะครับ เริ่มจากได้ C User User App Data Roaming Corel แล้วก็ Corel ไอเวอร์ชันที่เราใช้อยู่ แล้วก็ Draw นะครับ แล้วก็ Copy ตัว Custom Media Stroke ไป นำไป Copy แล้วก็ไปวางทับตัวนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ บัตรจากเครื่องหนึ่งไปใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ลองทำกันดูแล้วก็ติดขัดตรงไหนจะสามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ส่วนล่างเนี่ยผมจะเขียนไว้ให้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ